คำถามสุดท้ายครับ
ครับ
เรามีโอกาสชนะแมนยูเต็ดคว้าเซสโก้มาไหม
ผมว่ามันอยู่ที่อีซักอะ
อ่า
อยู่ที่อีซัก
สมมุติอีซักย้าย
มี
มีนะ
มี
โอเคเพราะอะไรนิดนึง
เพราะเงิน
อ่าเรามีเงินมากกว่า
ใช่
อ่าแล้วแล้วเกรดสโมสรอย่างที่พี่บอกมาล่ะมันจะมีเอี่ยวกับเรื่อง
ผมผมว่ามัน มันมีมันมีหลายอย่างหนึ่งพอเรามีเงิน
อืม
เราก็ทุ่มได้ อันนี้อย่างแรก
อืม ครับ
อย่างที่สอง เรามีเกมก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
เป็นสิ่งที่ล่อเขามากกว่าแมนยู
ครับ
อ่ะอย่างที่สามเรามีโปรเจกต์
อืม
พอเขาขายอีซักไป
อืม
พอขายอีซักไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวนอกจากคุณเนี่ยเราจะไปซื้อโกนะ เราจะไปซื้ออันนี้อันนี้ทีมมันจะใหญ่ขึ้นแล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะก้าวไปเติบโตมากกว่านี้
ครับ
อย่างที่สี่การไม่มีซักนั่นหมายความว่าเขามีโอกาสได้ลงสนาม
อ่าแล้วมีโอกาสเป็นตัวจริงด้วยซ้ำ
ถูกต้องก็คือเราคือผมว่าพอมันไม่มีซักอ่ะมันมีโอกาสที่จะได้เซสโก้
อืม ครับ
อ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ตัวอื่นมันมีอยู่แล้วแหละอยู่ดีเงินมันรวมมาเป็นแบบสองร้อยกว่าสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยมันก็ต้องถึงเวลาก็ต้องไปซื้ออ่ะ
ครับ อืม
ไม่ใช่แบบถ้าสมมุติว่าคุณขายซักได้แล้วคุณไม่ซื้อใครเลย
อ่านั้นหนักนะ
หนักอันนั้นหนักคุณควรด่าสโมสรได้เลยจะด่า
อันนั้นหนักนะ อืมไร้ความทะเยอทะยานอย่างแท้จริงอันนั้นน่ะ
อ่า เอาเงินไร้ความทะเยอทะยานนู่นนี่นั่นคุณด่าได้ทุกอย่างอ่ะเออ
อ่า อ่า รอดูผลรอดูผลอีซักไปใครจะมาแทนครับ
ใช่ ครับ ครับ